เห็นไหมผัก ผักก็น่าจะเอาไปแบบ อันนี้แกงอ่อมเนาะเธอเนาะใช่ไหมแล้วก็ถั่ว
เออเธอเก็บไปเลย
ถั่วจองนะกิโลหนึ่ง
เธอเก็บไปเลย
จองถั่วไว้ก่อนนะทุกคนเพราะคิวยาวไงทุกคนคิวยาว
คิว ยาวมาก
<laughs> ฉันต้องมาจองก่อนนะทุกคนคิวยาว เห็นไหมผักบุ้งนาง ปีนี้นางปลูกผักบุ้งข้างใน
เออปีนี้ผักบุ้งไม่ใช่ปีที่แล้วแล้วเธอ
เลิศมากเลย มีคะน้าเนี่ยทุกคน
เริ่มงามแล้วนะ
น่าจะอาทิตย์หน้าก็ ตัดขายได้แล้วแหละผักบุ้งอ่ะ เออ
นี่เธอวันนี้เธอก็ไป
เอา อันนี้มันนี่จนแก่แล้วเหรอหญิง
จะเอาไว้
เอ้าทำไมไม่ส่งซิกอ่ะ
เอาไว้แนวไงฉันมีอยู่ในตู้น่ะมีอยู่พอได้กินอยู่เธอ
อืม อืม นี่เอาใส่ก๋วยเตี๋ยว
เอาไว้แนวเอาไว้แนว
ผักคอสเหรอ มีชะพูด้วยนะทุกคน คะน้ามันจะออกขิงๆเนาะหญิงเนาะ
ใช่ใช่ใช่มันยังไม่นั่นเดี๋ยวรุ่นใหม่อ่ะจะอวบอวบหน่อย
มัน มันจะขิงขิงมัน รุ่นไหนอะตรงไหนอะ
เนี่ยเดี๋ยวเพาะใหม่
อ๋อ
เพราะตอนนั้นทำตอนมันหนาว
เออ นั่นแหละ
มันก็พอได้กินแบบ
มันจะ ขิงขิงมันไม่อวบ
ใช่
อันนี้อะไรอะ
นั่นนั่นแหละผักกาด หินนั่นแหละ
อันนี้หอมแบ่งใช่ป่ะ
ใช่หอมไหม
อยากกินหอมแบ่ง อยากกินหอมบ้านเรา เอาผักบุ้งอันนี้ตรงนั้นนะ จริงๆถ้าตัดกินได้เลยนะก็ หญิงไม่เกินสามสี่วันอ่ะหญิงผักบุ้งเธอได้กินแล้ว เดี๋ยวจะ
เนี่ยกินได้แล้วเธอจะเอาขนาดไหน
ก็จะเก็บเมนทัน เดี๋ยวเก็บเธออย่าลืมนะฉันจะเก็บไอ้
เอาเลย
เปปเปอร์มินต์ไปกินกับไอ้นั่นอ่ะ ขนมจีนอ่ะ
เอาเลยจ้ะ
โอ้ มีแมงมันด้วยทุกคนดูดูดู ดูน้องดูน้องเอาไม่บินด้วยนะ แมงมันอิตาลี ใช่ไหม นี่ ตาเอ๋ ทำไมน้องน่ารักจังทุกคนดูดิ เดี๋ยวเขาไม่เขาไม่กลัวเราเลยนะ เนี่ย เขาไม่กลัวเลย เหมือนนาง เหมือนนางมองฉันไหมอะ นางมองฉันไหมอะ ดูดิ นางมองฉันอะ ทำไมอ้วนจัง ไม่อ้วนจัง
ไม่ได้เข้าสวน
มะเขืออะไรหญิงมะเขือละ
นี่ไงเมื่อวานเพิ่งลงมะเขือตอแหล
จะเอากระถางนี้อ่ะหญิง มันไม่ทำไมมันไม่ออกดอกอ่ะ
ก็ยังไม่ถึงเวลา
เอ้าแล้วแคร์ต้นแคร์ที่ว่ามัน
แค่ตาย
เอ้าโอ้ยเนาะ
เออไอ้พวกนี้คือเหลือจากหน้าหนาวนะ
หรอ
ใช่ไอ้ที่พวกรากลงไปลึกๆอ่ะมันจะไม่ตาย
อ๋อ
ใช่
เสียดายอ่ะ
อืม นู่น
ไหนมะเขือ
ถุงกระถินเธอแม่ไปปลูกริมรั้วเธอน่ะ
กฐินมันมีแล้วมันอยู่หน้าต่างชาตินึงแล้ว
มันงามไหม
มันไม่เคยได้กินหรอกมันปลูกไปงั้นแหละโอ้
ไม่เธอต้องเปลี่ยนกระถาง หญิงเธอต้องเปลี่ยนกระถางเปลี่ยน
มันไม่มีที่อ่ะ
ฮะ
มันไม่มีที่จะไปปลูกบ้านแม่ย่าเขาก็ปลูกดอกไม้
นี่มีต้นเดียวแม่เอ้ย เนี่ยต้นเดียวนี่กิน
ต้นเดียวแกไปเอามาจากไหนของแกสูงเบ้อเริ่มเบ้อเทิ่มออกลูกเบ้อเริ่มแบบเป็นพวงอย่างใหญ่เลยของแม่ย่า บอกว่าไปเอามาจากไหนไม่รู้บอกเอ้า นางไปปีกระถินเบ้อเริ่มเลยหญิง เห็นไหม มันจะได้กินเร็วอ่ะ
ปีนี้ดกมาก
ปีนี้มันจะได้กินเร็วเพราะอะไรเพราะเพราะ
ไม่หนาว
มันไม่หนาวเลยเออ
นี่ เหลือปีที่แล้วจ้ะ
มะเขือพวงฉันจองเลยนะจะสามสี่กิโลนะจะเอาหมดเลยเออ
เออเลย ฉันลองมาหนัก
แต่ถ้าฉันเอาเยอะๆเธอต้องเธออย่าไปขายราคาคนอื่นนะ
โอเค
แค่นี้เหรอ
เออมันเหลือ
อันนี้ที่มันรอดใช่ไหมเออฉันบอกแล้ว
ใช่ รอด
นี่แหละฉันมาเก็บสองต้นข้างในนี่แหละโอ๊ย
ดูขนาด
ปวดหลังก็ปวด
นี่ ขนาดกิ่งเดียวมันยังดกขนาดนี้เธอ
ก็ใช่
แล้วมันทั้งสามแปลง
แล้วฉันเก็บแค่สองต้นนะ ปวดหลังแทบตายแล้วแบบ
ฉันกลับมาถึง
เปียกหมดเลย
ฉันกลับมาถึงที่ฉันถ่ายรูปไปเธอโอ๊ยฉันนั่งเก็บยังไงเนี่ย
นั่งตูดเปียกหมดเลยหนาวก็หนาวมือนี่โอ้
เก็บยังไงเนี่ยแบบเออ
ตอนนั้นมาเก็บมันหนาวเนาะหญิงเนาะมันมีแดดก็จริงแต่แดดมันอยู่ตรงโน้นแต่ฉันมันอยู่ใต้ร่มไง
ใช่ใช่ใช่มันดกมาก
พริก
ดกดกจริงๆ
พริกรอดตายนะทุกคนจริงๆพริก
ดกมากเลยนี่ได้กี่ละ
พริกบ้านแม่ย่าไม่เคยตายนะสี่ห้าปีบ้านเราอ่ะ
อืม
ก็คือคือมันรอดมันก็ออก
อืมออกไปของมัน
ออกลูกออกดอกใหม่ใช่ ฉันจะได้กิน เนี่ยฉันจะได้กินมะเขือพวงทุกคนไม่ต้องไปสั่งซื้อที่อื่นนะทุกคนปีนี้ต้องได้กินตรงนี้
หญิงดูดูมันออกมาแล้วมันเหลือดูดิ
ไหน
อย่างเงี้ย
อ้าว
มันรอดมาอย่างเงี้ยมันปกติ
<laughs> รอดนะคะ
นี่ นี่ปกติบ้านเรามันจะจะเป็นพวงอย่างเงี้ยมันก็เต็มพวง่เนาะ
ใช ใช่เออ
นี่ดอกมันร่วงอ่ะฉันเลยบอกว่าโอ๊ยอะไรเนี่ย
เออ เอาแมงวัน
ตลกมากฉันเห็นว่าฉันฉันเจ็บได้สี่ลูกแล้วเธอ
เหรอ
นี่เดี๋ยวรอใหญ่กว่าหน่อย
ฉันว่าได้กินแน่ปีนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันหนึ่งมันมันไม่หนาวแล้วก็
ฉันอะไรกินแต่ฉันจะได้ขายไหม
มันไม่ตายก็พอเหอะอันนี้มันไม่ตายไง ฉันว่า
ไม่ได้ไม่ได้
ฉันว่ามันรอดก็ดีแล้วว่าปีนี้มันออกดอกเร็วมันออกตั้งแต่ต้นเลยนะหญิงนี่เพิ่งจะมิถุนาเองนะ
เออ มันได้แดดไง
ปกติเธอน่ะมาออกดอกช่วงกันยาไม่ใช่นี้
ไม่ได้ไม่เคยปลูกปลูกปีแรกนี่
สิง
ปีแรกนี่เดี๋ยวที่เหลือปลูกอ่ะ
อะไร
ปีมันไม่ตาย
เหรอ ไปรีบไปทำเล็บกันเถอะ มัวแต่ชมสวนดูดิทุกคน เอาพริกแค่นี้เหรอหรือยังไม่ได้ลง
ยังเพาะอยู่ ก็จะลงแค่สองแปลงนี้พอ
อ่ะแล้วทำอะไรอยู่อ่ะเพิ่งจะเพาะ
ก็มันไม่ขึ้นอ๋อ
เอ้าเหรอ ทำไมมันไม่ขึ้นล่ะหญิง
ก็ไปดูดิพริกก็รออยู่ตัวนิดนึง
โอ้แปลกเนาะ
มาดูดิ
โอ้ย แต่แต่มะเขือพวงดีต่อใจมาก เลิศ